ปวดปวดนิ้วครับปวดนิ้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่พ่วงข้างไปแล้วปวดนิ้วด้วย ก็เลยไปหาหมอ ที่แรกหมอก็ว่าเป็นโรคเก๊าท์ กินยา ให้ยามากินทีละอาทิตย์แล้วก็ นัดใหม่ ก็ยังไม่ดีขึ้น อาทิตย์ครึ่งนัดใหม่ ก็เลยเจาะเลือดด้วย ตรวจร่างกายประจำปีด้วยก็มาได้ หลายอัน <laughs> ส่วนน้ำตาล น้ำตาลความดัน ก็ไม่ได้สูงนะครับ แล้วก็ขึ้นหัวใจ ขึ้นหัวใจก็ดีอยู่ ตอนนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ก็คือหนึ่ง เก๊าท์ สอง ไตนี่ระดับสอง สามไขมันในเลือดสูง ไขมันไตรกลีเซอไรด์ ก็วันนี้ก็มา เจอกับแฟนคลับนะครับหายไปนาน สงสัยว่าหายไปไหนที่จริงก็ยัง อยู่นะครับรถพ่วงข้างก็ยังจอดอยู่นี่ เดือนหนึ่งละ ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าเจ้าของไปหาหมอ <laughs> อันนี้คือยาครับยา ไปหาหมอกระดูก ตัวนี้เป็นยา คลายกล้ามเนื้อ กินหลังอาหาร วันละสองเม็ด เช้าเย็น ยาคลายกล้ามเนื้อ ยา ยาลดกรดยูริก ยารักษาเกาต์ครับ กินเช้าหลังอาหารเม็ดหนึ่ง แล้วก็ มีนี่ด้วย ยาลดไขมันในเลือด นะรับประทานหนึ่งครั้งพร้อมอาหารเช้า ก็หมอเขาจ่ายยามาให้ หลังจากที่ตรวจเลือดแล้วนะครับ คราวนี้หมอนัดอีกทีก็นู่นอ่ะ เดือนนี้เมษา เดือนหน้าพฤษภาเดือนมิถุนา วันที่หกที่เจ็ดมิถุนายนหมอนัด ช่วงนี้ก็เลยจอดอยู่เฉยๆครับไอ้พ่วงข้างเนี่ยนะ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ จอดอยู่อย่างนี้เป็นเดือนละยังไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่เมษายน เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที วันพุธ อุณหภูมิก็สามสิบหกองศาแล้วครับท่าน ตอนเที่ยงก็สี่สิบอ่ะ อ่า ส่วนความชื้นสัมผัส สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้ไม่มีเมฆไม่มีไอน้ำ แต่นาฬิกาที่ซื้อมาเนี่ยค่อนข้างจะอุณหภูมิก็ไม่ค่อยจะตรงกันกับ สีดำที่เคยใช้ครั้งก่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าอันไหนถูก เดี๋ยวจะมาทดสอบพัดลม แคมปิ้งครับโดยจะเอาพัดลมแคมปิ้ง เข้าไปนอนค้างคืนด้วย ข้างในเนี่ย ซื้อมาแล้วก็ต้องทดสอบนะครับ ก็โชคดีตรงที่ว่าไม่ได้ไปไหนก็เอามาทดสอบนี่แหละครับ